จับภาพได้พอดีเลยเมื่อกี้ จับภาพได้พอดีเลยเมื่อกี้ <laughs> ได้พอดีเลยเมื่อกี้
มันมีปัญหาในใจด้วยเมื่อกี้
มันรับรู้ถึงอันตรายกันเลยต้องไปทันอะนะ
ไม่ลื่นหรอกพื้นสากขนาดนี้
หลอดกลาง หลอดกลางก่อน ปกติหลอดนี้มันต้องกลางไม่เข้า
ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วนะครับตอนนี้ นักกีฬาก็มาซ้อมกัน
บาส กูรับกูทอก็ไม่เว้นเนาะ วันพระนะมึงมันนี่นะ เออ หน้าบ้านเดียวกันด้วย ไอ้บาปกำใหญ่
ทีมงาน
ทีมงาน
เบิ่งมันส่งสิได้เรียน
<laughs> น้ำเก่าหมื่นเนี่ย มาบอกห่างๆเน็ตก็ได้มันกดอยู่แล้ว
ไป
ช่วยห่างๆเน็ต
แต่ว่าเปลี่ยนเขาเปลี่ยนใหม่เลยดิเปลี่ยนเป็นของแกนสปอร์ตแล้ว แม่นครับ
มันก็บ่ได้ขี้ร้ายมันงามอยู่เลยล่ะงามอยู่แต่ว่ามันก็เป็นจังได๋ล่ะ แบบมันก็อาจจะแบบ
มันคือเสือ
ก็เอาสมัย
อบตไง
เขาออกแบบมาระดับนั้นพุ่นเด้อนั่นน่ะ
เออ เออมันก็งามอยู่เด้มันก็ผ้าไหมมันงามอยู่นะ
คือแบบผ้าไทยเนาะ
เออ
เขาออกแบบมา มีแบบมีครูบาอาจารย์เด้
เออ
เพราะมันเขาจะออกแบบมากะโหลกกะลาเด้
เออ ฟัง
ผมว่าผมคงจะบ่ได้เล่นเกมต่อไปเลยล่ะ
ไปยัง
ฝนเริ่มลงแห้งแล้วผมว่า
ได้อยู่ได้อยู่อีกจักเกมหนึง
เจ๊ใจถอดรองเท้าเลย
แม่นอยู่
น้ำป่าไหลหลากศรีราชาชน พ่อทาใจหยุดฝัน
รู้สึกสิเป็นหลากสีเปล่าวะ แม่นบ่ เขียนแบบนี้ก็อยู่ดีเลยนี่แต่ว่าอัน
มันเปลือง
เปลือง <laughs>
รอบนี้ครับแต่เปลือง
เปลืองอีหลีเดี๋ยวก็เบิดเดี๋ยวก็เบิด
ม้วนหนึงล็อกแต่ประมาณสัก6-7เทื่อน่ะเบิด อยู่ดีอยู่แต่เปลืองครับ ผมก็เลยว่า
แต่ว่าจั่งซี้มันก็บ่แน่นปานใด คือว่ามันยังมีแบบยืดยืดยืดออกได้ไงมันก็เลยแบบ มันบ่ได้แบบล็อกตายคือจั่งซี้นะตัวนี้มันล็อกตายเลย
อันนั้นมันก็รอบดีครับแต่เปลืองครับบ่ไหว อันนี้มันเป็นยางครับมันก็ยืดได้ที่ว่า
ปราบกีฬามัน ปราบกีฬามัน เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว ได้อีกเกมหนึ่งต้น
ต้น ต้นไอ้หญิงมากเลย
ไปใส่ไปญี่ปุ่น
มันบ่ไปมันเห็นทางเดียวไปมืออื่นแม่นแบบ ว่าไปเที่ยวนะเที่ยวบริษัท
อ๋อ
เที่ยวไอ้นครนายก
<laughs> ถูๆไถๆนำไปหอดเก่าเนี่ยนำไปเก่าหนึ่งเนี่ย
ไปเลย เสร็จนะ
ปี๊ด โอ้เสิร์ฟเกมอีหลีว่ะ เอ้อ
เก็บหลัง
เอ้อสิขาพลิกขาพลิก โอ้ย
โยกว่าเขาที่
เออ
ได้
เกมกินเอว
ตัดคลิปนั้นให้ด้วยนะ
ฮะ นี่อยู่ในนี้แหละ ไปไปไปลงแล้วนะทีนี้